โอเคเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นตอบคำถามสืบเนื่องมาจากคลิปก่อนนะครับ ก็คือคลิป T-Max Diet ของผมนะครับ คือจะเป็นคลิปที่ผมอธิบายว่าปัจจุบันเนี่ยผมรับประทานอาหารอะไรอย่างไรบ้างนะครับ สรุปจากในคลิปก็คือผมทานอยู่แค่ทั้งหมด 2 มื้อนะฮะก็คือมื้อแรกเนี่ยก็จะเป็นมื้อที่เป็น shake นะครับบวกกับวิตามิน กับมื้อที่ 2 ก็จะเป็นมื้ออาหารปกตินะครับ ซึ่งเจ้าตัว shake เนี่ยผมก็จะกินอย่างแรกเลยก่อนที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับคือตื่นนอนมาก็จะรับประทานเป็นมื้อนี้ก่อนนะครับ ส่วนมื้อที่ 2 ผมก็จะรับประทานเป็นหลัง workout หลังออกกำลังกาย นะครับแล้วก็คำถามต่อเนื่องเพื่อเสริมรายละเอียดให้เพื่อนๆนะครับว่าแล้วมื้อเช้าเนี่ยผมทานอะไร shake อะไรยังไงนะครับ ก็พอดีโชคดีมากๆนะครับ ทาง LIFZ Sport Protein นะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโปรตีน vegan protein plant-based นะครับ ปรากฏว่าเป็นรสเอสเปรสโซ่ด้วยนะฮะเป็นรสกาแฟด้วยนะก็คือปกติผมจะทาน กาแฟอยู่แล้วตอนเช้านะครับ ก็ทำให้ วันที่ทานตัว shake ตัวนี้เนี่ย ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ทานกาแฟ อะไรเพิ่มนะ เพราะว่าตัว shake เนี่ยมีทั้งโปรตีนครีเอทีน L-carnitine นะครับ แล้วก็มีคาเฟอีนอยู่แล้วใน ตัว shake เลยนะครับ ซึ่งเรียกว่าครบครันตอบโจทย์ นะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เป็นวีแกนโปรตีนนะครับ คือผมไม่ได้เป็นวีแกนนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อน แต่ด้วยโปรตีนเนี่ยที่เป็นวีแกนโปรตีนผมทำให้รู้สึกว่า มันย่อยง่ายนะครับ ย่อยง่าย แล้วก็ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้าง active ตอนเช้านะครับรับประทานเสร็จเนี่ย ถ้าเกิดเป็น shake อื่นหนักๆนะครับ ผมจะรู้สึกว่ามันอืดท้องนะพูดตรงๆคือเรียกว่าอืดท้องแล้วกันแต่ตัวนี้ก็คือ ไม่เลยนะครับ ย่อยง่าย แล้วก็พร้อมที่จะไปทำอย่างอื่นต่อทำกิจกรรมอื่นต่อทำงานประชุม meeting อะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดผลิตภัณฑ์ให้ดูนะครับ โอ้หอมมากนะฮะนี่ก็คือเป็น รสกาแฟเลยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวกล้องจะเห็นหรือเปล่านะแอบดูนิดนึงนะก็คือแบบเหมือนเป็น ช็อกโกแลตผสมกาแฟนะครับด้วยสีนะครับ ก็ ตักมานะครับสกู๊ปหนึ่งนะครับสกู๊ปหนึ่งก็โปรตีน 25 กรัมนะครับ ก็นี่เลย เรียบร้อยนะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ เหมือนทานกาแฟ เหมือนทานโปรตีนครบ ที่ต้องการตอนเช้า นะครับ นี่เลยนะครับ ก็แล้วก็ส่วนวิตามินอื่นๆนะฮะก็จะมี คือทั่วไปแล้วกันผมเรียกว่าทั่วไป basic ที่สำคัญนะจะมี fish oil นะวิตามินดีนะวิตามินซีอะไรพวกนี้ นะส่วนอย่างวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีการออกไปเดิน cardio ตอนเช้านะครับ ผมจะมี booster นิดนึงก็คือเรียกว่ากาแฟผงแล้วกันนะครับ กาแฟผงนี่คือยี่ห้ออะไรก็ได้นะที่เพื่อนๆหาได้แล้วแต่เลยนะฮะแล้วแต่ชอบกินชอบรสราคาอันนี้เหมาะสมถูกผมก็จะ ผสมลงไปนะครับ เรียกว่า booster add on เข้าไปซะหน่อย นะโอ้โหนี้หรือถ้าเกิดใครเนี่ยออกกำลังกายตอนเช้าด้วย นะครับ คือนี่ก็คือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องรอย่อยอาหารนานนะมันก็ครบเลยนี่โปรตีน 25 กรัมนะครับ บวกคาเฟอีนนะ carb น้อยก็ shake แล้วเราก็ พร้อมลุยนะครับก็นี่ผมว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ตอบโจทย์นะครับอันนี้คือตอบโจทย์สำหรับไลฟ์สไตล์นะปัจจุบันมาก ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะสั่งสินค้าทดลองดูนะครับมีลดกาแฟมีเพิ่มคาเฟอีน แล้วก็เป็น plant based protein ด้วยนะครับก็จะมีลิงก์การสั่งสินค้าอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะอธิบายเพิ่มเติมจากคลิป ตัวเก่าทีแมสเพิ่มรายละเอียดให้เพื่อนๆฟังได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เจอกันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ